เอาละค่ะก็มาถึงช่วง Meet and Greet ที่น้องๆแฟนคลับทุกคนรอ
เหรอ
คุณพี่ด้านหน้าบอกโอ๊ยน้อยไป จบป่ะ
คิดไว้เลยนะคะถ้าใครถ้ามันพอนับหนึ่งถึงสิบปุ๊บปั๊บเนี่ยต้องหยุดเลย
ใช่แล้วนะคะเอาเป็นว่านะเดี๋ยวเราจะเรียกเป็นคู่คู่จะเริ่มจากทางไหนก่อนดีเดี๋ยวขอยกมือทั้งยี่สิบคนก่อนค่ะ
นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวซิไม่เข้าใจว่าชีวิตจะหยุดการถ่ายภาพสักครู่ได้ไหมคะ
ไม่ได้เออนะคะคือด้านหน้า
อ่า
นะคะอ่ะล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องแกงส้มขึ้นไปรอด้านบนละกัน
ค่ะขึ้นไปด้านบนนะจ๊ะเดินดีๆเดินดีๆ
อ่า โอ้โหพี่พี่โบคะ นะนะคะเอาล่ะ
ค่ะ
คู่ไหนพร้อมก่อนเออคู่ไหนพร้อมก่อนมาเป็นคู่แรกมาเลยคู่ไหนพร้อมก่อนจ๊ะ
อ๋อ
มาเลยค่ะมาเลย
น้องแกงส้ม
ถ้าคู่ข้างล่างไม่พร้อมคู่พี่สองคนจะพร้อม
ใช่ พี่จะขึ้นก่อนนะ งั้นพี่เปิ้ลงั้นพี่เปิ้ลขึ้นไปอยู่กับน้องแกงส้มด้านบนนะคะเดี๋ยวพี่โบจัดอ๋อ
โอเค ได้ ขอบคุณค่ะ
ทอง พี่กำลังจะบอกว่าคนที่คิดว่าสวยที่สุด แต่นางลุกขึ้นมาทันที
มาเร็ว
อ่าสาวสวยขึ้นไปเลย
เอาคู่ที่พร้อมก่อนมาเลยจ้ะ
อ่า
มาเลย
เอาหมดเวลาค่ะน้องขาลงมาอะไรคะ
ยะ เร็วไป อ่ะนะคะเดี๋ยวเชิญเลยเดี๋ยวเราจะให้เวลาตรงกลางนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะให้เวลาอยากจะถ่ายภาพนะคะบอกเพื่อนโฟกัสให้ดี
อ่า อ่า
นะจะไม่มีการถ่ายซ่อมอีกแล้วนะคะ
คู่ต่อไปด้านล่างเตรียมตัว ไม่ต้องมาแอบหลบสายตา
อยากจะกอดอยากจะหอม่นะคะตามสบายถ้าแกงส้มอนุญาต
ใช หรือว่าน้องทำไม่เป็นสาธิตก่อนมาให้พี่สาธิตมะ
ฮะ
พี่สาธิตได้เอ
จะดีเหรอ อ่า อาจจะมีการขอลายเซ็นกันบ้างอะไรบ้าง
อ อ่ะคู่ต่อไป ฉันชอบเจ๊ผูกโบมาก
เตรียมเลยเตรียมเลย
ฉันชอบเจ๊ผูกโบมากเออ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้โบเล็กกว่าตัว
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มาเลยมาเลยอีกหนึ่งคู่
อ่ะขึ้นไปเลย ระวังระวังยุบนะคะลูก
อย่าแซวน้องสิ
อ๋อเหรอ
เอออย่าแซวอย่าแซว
ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้
จะโฟกัสกันให้ดีนะจ๊ะ
อ๋อ เขามีการ
นี่เป็นนาทีทอง
เขามีการเอามือพาดกันคนละแถบด้วยนะ
นี
น้องห้ามต่ำกว่านี้เดี๋ยวสูงเกินไปนะคะ
่ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะวันนี้นะคะน้องแกงส้มนะคะพรีเซนเตอร์ของ
โอเค
สเตร็ปซิล ของเรา
เอาเสื้อส้มลุกมาบ้างเร็ว
ขอบพระคุณค่ะเชิญเลยเอามาเลยมาเลยมาเลย
ฮะเอาเหรอเอามาเร็วคนไหนมี winner บ้างเออขึ้นมาเร็ว
มาเลยค่ะมาเลย มีหอบสบงหอบเสบียงมาให้น้องแกงส้มด้วยนะ
แล้วไม่มีของพี่บ้างเหรอ
เอออันนี้หมูหยองซื้อมาทานเองหรือว่าให้น้องแกงส้มคะคุณพี่
แกงส้มป่วยเหรอคะ
ซื้อมาทานเอง
แกงส้มป่วยใช่ไหมต้องกินข้าวต้ม
เอ ขอกอดได้อะไรได้
อ่ะ
นะ
ดูที่ตะกล้องนะคะคนนี้นะคะ มองไปที่อื่นรูปไม่สวยไม่รู้นะ
อย่าลืมกล้อง อย่าลืมกล้องตัวเองด้วยนะจ๊ะ
เออ
มีลายทรงลายเซ็นอะไรไหมใช้นาทีนี้ให้เป็นประโยชน์
เออ
เอาเลยค่ะนะคะเซ็นกันได้เลยนี่
พี่ก็เซ็นเป็นนะ
ไม่อยากได้ของเธอจบป่ะ
เออ
นะคะเรียกว่าแฟนคลับน้องแกงส้มวันนี้เนี่ยโอกาสพิเศษจริงๆนะคุณโบ
เขาบอกว่าแค่สิบคนนะลากเพื่อนมาได้อีกคนละหนึ่งเท่านั้น
ที่ เอาหมูหยองให้น้องแกงส้มโอ้ยตายแล้วมีข้าวต้มหรือยังจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปหุงให้ที่บ้าน
อันนี้ก็เป็นเวทีค้าขายหรือเปล่าคะ
มาเดี๋ยวพี่รับให้อะให้ทีมงานไว้ก่อน
อ่ะคู่ต่อไปมาแล้วมาแล้วคู่หน้าแล้วมาหนูก็ได้ลูกมาลุกเลยลุกเลยแล้วแล้วแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลยเร็วค่ะเรามีเวลาน้อยน้องแกงส้มมีงานต่อนะจ๊ะ
เวลามีน้อย เอาเวลามีน้อยค่ะเร็วเร็ว อ่ะใครพร้อมลุกเลยเร็ว
เร็ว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 
เดี๋ยวพี่แกงส้มต้องไปงานเร็วค่ะเออ
เร็วเลยค่ะ มามามานะคะเตรียมกล้องให้ดี เออได้หมดเลยพี่แกงส้มบอกว่าพี่หล่อทุกมุมจ้ะ
เออ
นะจ๊ะ
มองกล้องนะคะกล้องนี้นะคะ เออ
เอากล้องตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็กล้องน้องๆนะคะ
จ้า
นี่ผ่านไปกี่คู่แล้วพี่โบ สี่
สี่คู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะคุณน้องนับให้
อ่ะคู่ต่อไปนั่นแหละที่ลุกมาค่ะมาเลยเร็วมาเลยลุกมาลุกหาพี่เลย
สี่คู่แล้ว ขอลายทรงลายเซ็นกันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
จ้า
โอกาสนี้พิเศษจริงๆนะคะกับพรีเซนเตอร์ของเรานะคะกับ
เออ
สเตร็ปซิล รสน้ำผึ้งมะนาว
คนไหนยังไม่ได้ถ่ายลุกขึ้นยืนเลยค่ะเร็วคนไหนยังไม่ได้ถ่ายบ้างจ๊ะ เอามาต่อแถวหลังเพื่อนตรงนี้เลยค่ะต่อแถวหลังนี้เลย
มาเลยค่ะ
อ่า คนไหนยังไม่ถ่ายไปยืนด้านนี้เลยไปยืนด้านนี้เลยต่อแถวกันเลยค่ะ อ่ะขึ้นเล
เอาล่ะมาคู่ต่อไปเลยค่ะ
ยนี่
เดี๋ยวเราจะมีคนที่ผ่านรอบออดิชั่นอีกห้าคนด้วยนะ
หรอ
จากยี่สิบคนนี้
อ๋อ เจ๊เจ๊ชอบถาปนีที่สุดเลยอ่ะ ยายถาปณีอ่ะ
ได้อารมณ์ได้อารมณ์มาก
สคริปต์ไม่ดูนะพูดเป็นชอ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 เลยอ่ะ
อ่ามีลายเซ็นไหมคะจะให้พี่แกงส้มนะคะเซ็นลายเซ็นตรงไหนได้เลย
รองเท้าขอซื้อได้ปะ
เวลามีน้อยนะ
รองเท้านี่ร้านไหนอะ
คุณนี่ จริงๆเลย
เขียวฟ้าเหลืองเลยนะ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะคู่ต่อไปมาเลยค่ะ
อ่ะคู่ต่อไป นี่
มาเลยค่ะ
เธอเข้าใจคบเพื่อนเนาะ เธอเลือกมาแมทมาก เออ
แซวตลอดเลย
เธอเลือกมาแมทมากเออ เออ
นี่
แล้วเธอก็โอบแน่นมากกว่าทุกคู่
เออ
เออ
นี
อย่ายอมเขาขาพาดเลยลูก
่ ฉันว่าวันนี้ก็มีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันบ้างอะ
ขาพาดไปเลยลูก
นี่นะคะ
อ่ะคู่ต่อไป
ขอลายเซ็นกันได้เลยเต็มที่นะคะ
นี่
แล้วก็รวมถึงอีก ห้า คนที่ผ่านการออดิชั่นด้วยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราก็จะให้โอกาสได้มา
เอ่อ
meet and greet กับน้องแกงส้ม
อย่าหัน อย่าหันหลังให้กล้องค่ะอย่าหันหลังให้กล้อง หันข้างให้กล้องนะคะอย่าหันหลังให้กล้อง อ๋อเหรอ
กำลังคุยกันอยู่
เจรจาด้านหน้าได้
เออกำลังคุยกันอยู่จะติดตามผลงานมีอะไรอ่ะมาคู่ต่อไป
อ๋อ อ่า
มาเลยมาเลย
อย่าแย่งกันนะฮะเดี๋ยวตกนะฮะ
อืม
ที่ทำให้สะดุดให้หมดเลย
นี่กอดนำเลย กอดต่ำด้วยนะ ห้ามต่ำกว่าใต้เข็มขัดน้องแกงส้มนะคะ
แกงส้ม แกงส้มเธอก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ กางแขนให้โอบเลย
เอาล่ะเดี๋ยวก็มีลายทรงลายเซ็นกันบ้างอะไรบ้าง
อ่ะเหลือคู่สุดท้าย
คู่สุดท้ายนะคะแล้วก็อีกห้าคนที่ผ่านการออดิชั่นนะคะ
อันนี้เป็นแฟน
อีกสองคู่ด้านนี้ด้วยคุณโบ
อันนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
อ่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะคู่ต่อไปมาเลยค่ะ
อันนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
ด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก่อนอย่าสิ
เออ
ครับสวัสดีครับ
เขาอุตส่าห์ไม่ออกสื่อ นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกสองคู่ด้านนู้น
อ๋อ กอดเธอ
คู่เดียวคู่เดียว
กอดเลยกอดเลยไม่มีใครก็รู้หรอกกอดเธอ ด้านนู้นเลยสองคู่นะคะอ่า
สองคู่จ้ะ เอาล่ะนะคะ
กอดเธอไม่มีใครก็รู้หรอกแหม
เซ็นลายเซ็นกันซะให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเป็นโอกาสเหมาะแล้วนะ
อืม
ใกล้ชิดสุดๆเลย
อันนี้แบบว่าใกล้ชิดมาก
มากนะคะเอาล่ะมาเลยค่ะคู่ต่อไป
โอเค คู่ต่อไปจ้าขึ้นเลยนะคะ
มาเลยค่ะ
น้องก็คงจะร้อนผมเลยเปลี่ยนสี
วันนี้น้องแกงส้มเหนื่อยนิดนึงนะแต่บอกว่าทำได้เพื่อแฟนคลับทุกคน
เออแกงส้มบอกว่าไซส์เดียวกันดูว่าทางเธอชอบเซ็ตเล็กเนาะ
เอาล่ะนะคะเตรียมกล้องกันให้ดีนะพลาดไปแล้วเนี่ย
โอเค
เสียดายนะจ๊ะมีลายเซ็นด้วยอ่า
คู่สุดท้ายและเดี๋ยวอีก
ห้าคน
ห้าคนนะคะที่ออดิชั่นไปเมื่อช่วงเช้า
เดี๋ยวห้าคนที่ผ่านการออดิชั่นเมื่อช่วงเช้าเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกันเลยนะจ๊ะ
อ่ะเตรียมตัวนะคะห้าคนที่เมื่อเช้าค่ะ
เอาล่ะขอบคุณค่ะ
คู่สุดท้าย
คู่สุดท้าย
เชิญเลยค่ะ
แต่ยังไม่ท้ายสุดนะแล้วเดี๋ยวตอนเอ่อท้ายสุดจริงๆเนี่ยจะมีการรวมภาพถ่ายภาพกันด้วย
เออ
ฮะ
สิก็ไม่เข้าใจค่ะขนาดขึ้นไปถึงกระโดดเหย่งเนี่ย
อะไร
เอากอดด้วยออกออกเออ
กอดด้วยกอดด้วยเออกอดด้วยสิ
แกงส้มทำหน้าป่วยนะเมื่อกี้
น้องเหนื่อยนิดนึง นะคะ
แกงส้มนี่แกล้งเลนกล้องเขาด้วยนะ
อ่ะเซ็นกันซะให้เรียบร้อยแล้วก็อีกห้าคน
คนไหนบ้างคะเมื่อเช้าที่ออดิชั่น
นะคะที่ผ่านการออดิชั่นด้านหน้าตรงนี้ใช่ไหม
ถาปณีทนลุกเดี๋ยวนี้เออ
มาเลยค่ะขึ้นมาพร้อมกันเลย
ใช่ จริงๆแล้วน่าส่งถาปณีออดิชั่นเมื่อเช้าไปเกาหลีใต้นะคะ
ทำไมคะ
ถ้าทางนางจะพูดได้รู้เรื่องมาก
เออ
อ่ะขึ้นเลยนี
มาเลยค่ะ พ่ร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ เซ็น ลายเซ็น
ค่ะ
อ่ะ นี่นะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย เขาได้ถ่ายภาพคู่ไปแล้วเป็นรูปโพลารอยด์
อ๋อ อ๋อ
นะ ก็จะมีต้องขึ้นมาเซ็นอีกหนึ่งรอบแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันทั้งห้าคนตรงนี้นะคะแล้วก็ทั้งหมดเลยด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวอีกยี่สิบคนเมื่อกี้นะคะ
เตรียมตัวนะจ๊ะ
เตรียมตัวขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมเพรียงกันทั้งหมดเลย ด้านบนอย่าลุมกันนะคะอย่าลุมอย่าลุม
ฉันอยากรู้เขาคุยอะไรกัน
มีกระซิบกระซาบข้างหูด้วย
เออ เขาคุยอะไรกันบ้าง เออยังไง เออพี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เขาถามแกงส้มว่าสองตัวหน้าอะไรสามตัวอะไร
ยังไม่ได้บอกหวย
อ่ะ
เอาล่ะ
ยี่สิบคนเตรียมตัวค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายช็อตห้าคนนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวรวมกันอีกยี่สิบคนนะขึ้นมาบนเวทีนะคะ
ชิจ่าแล้วก็ยี่สิบคนสุดท้ายนะคะที่ยังไม่ได้ออดิชั่นนะคะหลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วกับพี่แกงส้มนะคะให้น้องๆทั้งยี่สิบคนเนี่ยไปออดิชั่นทางด้านนู้นต่อด้วยนะคะ
อืมนะคะเรียกว่าใครมีความถนัดทางด้านไหนไม่ว่าจะเป็น ดี เจ เอ็ม ซี
อืม
นะคะนักร้องนักแสดงนะคะหรือว่าผู้ประกาศข่าวเนี่ยก็เชิญได้เลยจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวนะฉันฟังนิดนึง
เอ๊ะทำไมห้าคนนี้ขอกันนานมาก
เออ ขอเบอร์น้องแกงส้มกันหรือเปล่าคุยอะไรกัน อ่ะโอเคถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเวลามีน้อย
โอเคครบค่ะ ห้าคนได้บนถ่ายรูปกันแล้
เร็ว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 มามาด้านนี้บ้างมา
ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะรวมรวม
เดินมาด้านหน้านิดนึ
เดินหน้าหน้านิดนึง
งเออนี่เห็นใจคนเสื้อดำบ้างเห็นใจคนเสื้อดำบ้าง
ตัวเล็กนิดเดียว
อ่า
เออ
เห็นใจคนเสื้อดำบ้างนะ
เอาล่ะ ย่อนิดนึงค่ะ
โอเค ยิ้มค่ะ
มีความสุขสุดๆเราวันนี้ฉันว่ากลับไปนอนหลับฝันดี
เชียร์ เดี๋ยวแกงส้มต้องไปรอเจ้ด้านบนนะ
เอาล่ะยี่สิบคนทั้งหมดขึ้นมาเลยค่ะ
ยี่สิบคนทั้งหมดลุกมาเล ยลุกเลยค่ะไปยืนด้านข้างพี่แกงส้มเลย
เราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน
วันนี้ใครที่กอดพี่แกงส้มไปอย่าอาบน้ำนะ
เออล้างมือก็ไม่ล้างนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่นะคะอ่ะเชิญเลยนะคะเดี๋ยวภาพด้านบนเวทีเนี่ยเราขอเก็บภาพหมู่กันก่อนนะคะน้องๆนะคะ
ยี่สิบคนหันหน้ามาเลยค่ะ
อ่ะขอถ่ายรูปหมู่ก่อนนะคะขอถ่ายรูปหมู่ก่อนนะจ๊ะ
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะไม่เซ็นแล้วค่ะ
ขยับมาด้านหน้านิดนึงค่ะ
ไม่เซ็นแล้วค่ะ
เดี๋ยวรบกวนให้น้องแกงส้มขึ้นขึ้นด้านหน้านิดนึง
อ่า น้องแกงส้มเดินมาเลยครับเดินมาด้านหน้าเลยค่ะไม่แจกลายเซ็นแล้วค่ะ
ผมอยู่ตรงไหนดีครับ โอเคครับ
จะให้ทีมงานของเรา
ได้ครับ
เออเบียดเบียดเบียดมาข้างหน้า
ยี่สิบคน winner เมื่อกี้อยู่บนเวทีถ่ายรูปกับพี่แกงส้มก่อนอ่า ด้านหน้านั่งลงด้านหน้านั่งลงเอ
เอ่อข้างหน้าย่อนิดนึงนะฮะย่อนิดนึงครับคนข้างหลังไม่เห็นนะฮะ
อ ข้างหน้านั่งลงนี่
คนข้างหลังก็เหยอะหน้ามานิดนึงนะฮะ
ผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยยืนหมดเลย
แถวกลางแถวกลางย่อนิดนึงจ้ะย่อนิดนึงอ่านะจะได้
โอเค
อ่า
เห็นเพื่อนๆด้านหลัง
เห็นไหมคะ อ่าน้องผู้ชายไปยืนฝั่งโน้นเออทุกคนย่อลงค่ะ
มาข้างหน้าค่ะน้องตัวเล็กด้านหลังมาข้างหน้า
เออทุกคนย่อตัวลงทุกคนจะติดเฟรมเดียวกับพี่แกงส้มหมด ได้ไหมคะ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พวกเราเหล่าแฟนคลับน้องแกงส้มเนี่ยนะคะที่ติดตามผลงานของน้องเขาเนี่ยมาโดยตลอดได้มาเจอเจอตัวจริงกันนะคะรวมถึงได้มีหนึ่งคุยกันแบบใกล้ชิดแบบนี้ต้องขอบคุณ สเตร็ปซิลด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะการรักษาเสียงด้วย
กล้องกลางนะคะ
เย
ยิ้มอ่ะเย่อีก้ภาพหนึ่งเย่เย่
อีกรอบหนึ่งพี่นับหนึ่งสองสามปั๊บเย่นะ
เย่นะ
มือขวาค้างพร้อมกันนะคะ
ระวังบังหน้าตัวเอง
หนึ่ง สองสาม
เย้
เฮ้ยฉันสั่งมือขวาใช่ปะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆทั้งยี่สิบคนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแกงส้มด้วยนะคะ
นะคะ ใช่แล้วค่ะและขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแกงส้มค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องแกงส้มไปพักผ่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้
ใช่
เหนื่อยมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งกลับพบกับเราสองคนค่ะในช่วงต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ